สวัสดีครับ ขอรับคุณผู้ชมเข้าสู่นันทขว้างทอล์คนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องดีไซน์นะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีหนังสือ magazine ไม่ต่ำกว่า 7 เล่มนะครับ เท่าที่จำได้ก็มีไวเลสนะครับ Newsweek ID Nylon Frankie Donus นะครับ หลาย ๆ เล่มเหล่านี้เป็นหัวหอกของตลาดในคอนเทนต์ของหมวดตัวเอง Newsweek อาจจะไม่ใช่หนังสือที่แซงหน้าไทม์แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเล่นเรื่อง creativity เนี่ยเป็น crisis แล้วทำไมถึง crisis ตอนนี้นะครับ โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ creative design เนี่ยกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วง ไม่นับว่าในอเมริกาเนี่ยมีการออก Pocket Book 3-4 เล่มออกมาตั้งคำถามว่าจริง ๆ แล้วไอ้การดีไซน์สินค้า ดีไซน์บ้าน ดีไซน์รถ ดีไซน์ขนมร้านกาแฟถนนหนทางดีไซน์ตึก ทุกอย่างเนี่ย มันเดินมาถูกทางหรือมันกำลังไปผิดทาง หรือเรากำลังหลงทางกันแน่นะครับเขามีการตั้งคำถามว่าการดีไซน์เนี่ยนอกจากจะนำไปใช้ในมิติเดียวคือการทำให้สินค้าเนี่ยมีเอกลักษณ์ขึ้นมาเพื่อขายของแล้วเนี่ยฟังก์ชันของมันเนี่ยมันไประรานตัวสินค้ามากน้อยแค่ไหน เช่นบ้านนะครับดีไซน์ซะ อลังการงานสร้างซับไปซ้อนมานะครับแต่คนไปอยู่เนี่ยอึดอัด นะครับร้านกาแฟดีไซน์เป็น ร้านกาแฟที่สุดยอดมาก แต่คนที่ไปนั่งทานกาแฟบอกว่าไม่รู้สึกว่ามัน relax นะครับรถบางยี่ห้อเนี่ยดีไซน์นวัตกรรม innovation เนี่ยเข้าไปเยอะๆ แต่พอไปขับแล้วเนี่ยคนดูบอกว่านั่งแล้วเหมือนโดนบีบจากรูปแบบดีไซน์ มันเลยมีคำถามขึ้นมาเป็นระยะระยะระยะนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณภาณุอิงควัฒน์ซึ่งเป็น เซียนกูรูของ เกฮาวเนี่ยก็บอกว่าหลังๆเนี่ยดีไซน์มันจะต้องมาคำนวณใหม่แล้วว่ามันทำหน้าที่ถูกทางหรือเปล่า ถามว่าทำไม 2 ปีที่ผ่านมาดีไซน์ถึงกลายเป็นสินค้าขายดี คุณผู้ชมครับดีไซน์เนี่ย มันเหมือนอะไรที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศ มันเป็นนามธรรม นะครับ พอมันเป็นนามธรรมปุ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ สินค้าต่างๆ ในหมวดต่างๆเนี่ยมันมีความมากขึ้นนะครับ มันมีคนขายเก้าอี้มากขึ้น มันมีคนขายรถมากขึ้น รถยนต์นาฬิกาเก้าอี้กาแฟ มันมีมากขึ้นมากขึ้น ดีไซน์จึงกลายเป็นกุศโลบายที่ถูกนำมาใช้ว่า ถ้าต้องการทำให้สินค้านั้นๆ แบรนด์นั้นๆ บริษัทนั้นๆเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา ผู้คนสะดุดตาจำได้ แตกต่างไปจากสินค้าอื่นในหมวดเดียวกันเนี่ยก็ให้ใช้ดีไซน์เข้าไปครอบคลุม สมมติว่าคุณผู้ชมกับผมเนี่ยมีกันคนละ10 บริษัทนะครับออกสินค้าหมวดเดียวกันแบบเดียวกันเนี่ยถ้าผมต้องการชนะคุณผู้ชมด้วยสินค้าผม ให้สะดุดตาคนทั่วๆไป ผมจะใช้ดีไซน์เข้ามาเพื่อทำให้สินค้าผมเนี่ยถูกจดจำแต่มีคำถามตามมาทันทีเลยว่า แล้วเมื่อดีไซน์ไปแล้วนะครับ มีเอกลักษณ์ character แล้วเนี่ยคนไปใช้งานได้จริงแค่ไหน ตอนนี้เองที่เมืองเบอร์ลินนะครับนิวยอร์กกำลังแห่ ดีไซน์มากนะครับกำลังเห่อดีไซน์มาก บ้านเรากิจกรรมต่างๆเนี่ยก็กำลังเอาดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันคงจะดีนะครับ ถ้าเกิดว่าดีไซน์นั้นเนี่ย คิดถึงอารมณ์ของคนที่ใช้นะครับ คิดถึงบริบทต่างๆของสินค้านะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าคิดถึงพื้นฐานของการดีไซน์คือ การใช้ดีไซน์เพื่อส่งเสริมสินค้านะครับ เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราคงไม่ได้เจอโรงหนังนะครับ เจอ home theater นะครับ เจอร้านกาแฟที่มันดีไซน์ซับไปซ้อนมาแล้วก็ไม่เกิดฟังก์ชันใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าที่สุดแล้วเนี่ยดีไซน์ไม่ใช่เพื่อการตลาด ดีไซน์เพื่อความรู้สึกมูลค่าทางอารมณ์ สวัสดีครับ